สวัสดีค่ะ ก่อนเดินทางวันนี้นะคะ อุ้ยน่ารักจังเลย
คิว
อุ้ย
ไอคิว
เอา ให้เลือกเอาให้พ่อหลวงปู่จือ ให้เปิดเอาไหนอ่ะ
อุ้ย
นี่
อุ้ย
โอ้
ดูลูกสาว โอ้ย
ไอริสกราบป
เลือกให้พ่อดิ
ู
เอาอันไหนลูก
เอาไหนนี่เนื้อเงินเนี่ยเอาพ่อนนท์นะ เออ
กราบโอ้
โอ้ย
อันนี้ใช่ โชว์
โอ้ย
นี่ เล็งน้อยจะเอาไหนมาเลือกอ่ะ
เออ
จับให้พี่จับ
ให้พี่หญิงเลือกเลยให้พี่หญิงเลือกไปเลย
จับยื่นไปยื่นไปให้เลือก
มาจากวัดหลวงปู่จือนะครับ
เขาเรียกพญาพาลีของหลวงปู่จือ
อ๋อครับ
พยายามทำอะไร
พญาพาลี
มีกำลังมีอำนาจ
กราบสามครั้งแล้วนะเนี่ย
กราบสามครั้งแล้วนะคะปู่
ได้ยังอ่ะ
โอ้
โอ้ย
ระหว่างอันนี้กับเงินเอาไหน
ไปจำได้ว่าอยู่หมู่ใดอันนี้ของคนโยม
ระหว่าง เอาเด็ก
อยู่ตรงไหนอีก
เดี๋ยวหมดแล้วเดี๋ยวไม่ได้
ตรงไหน
ไอ้หมอนี่เอา
ไหนอีกลูก
เฮ้ย
เดี๋ยวมาก่อนลูกมาหาพี่หญิงก่อนเนี่ย
เดี๋ยวใครแล้วกันเนี่ยเอา
อันนี้มากับปู่มาลูกมา โอ้ยจ้าสวย ถือดีๆถือดีๆลูก
<laughs>
เอาไปที่แบ่งกันสองคนเอง
ว้ายอีกุแล้วเหรอ
สาธ
นี่ลูกมัน
หลวงปู่ให้อีกแล้วเหรอ
ปู่ให้ตลอดเลย
ให้ขวัญถุง
ไอ้ไหนยังไม่ได้เดี๋ยว มันจะหมดซะก่อนอันนี้ใครล่ะ
ไม่ได้ลูกไม่ได้
นน
น้องสาวล่ะไม่เพิ่ม
เหรอ หน้าคือไม่เห็นเหมือน
เล่นไม่ได้ไม่ใช่ของเล่น
เหมือนนะ
ลูกพ่อแม่เดียวกัน
พ่อแม่เดียวกัน
ไม่ห่อ
เอาเหลือกล่องพายาวคนเนี้ย
เหลือกล่อง
ฮะ
เอาค่ะ
เอาข้าววันนี้นะไม่ปฏิเสธ เอาย่ามมานนท์เอาย่ามมา ฮะ อะไร
เรื่อง
ไม่รู้ของหลวงปู่จือยังไง ฝากให้ไปหน่อยเด้ จะได้มีกำลัง กล่องครับ
ทำไมมันไม่โฟกัส
แตะหน้าจอสิ
ถามก่อนว่าเอาไหม
เอา
หนูก็เอาค่ะ
หนูก็เอา
ยังกล้านะเด็ก มีแต่เงินเต็มกระเป๋าที่จะเอาไปทำไมครับ ไม่เอาอะ ลูกตานะมันแสบนะ
แสบตา
เริ่มแสบตา
วันนั้นที่เรากวนกันไง
ยาย จะทาอยู่ยายแม่เย็นลง
ใช่ไหมใช่ใช่
พอแล้วลูกเก่งแล้ว
ไหนอยู่ไหนอ่ะ เอ้าหลงแล้วก็เนี่ยเอาแม่น
ได้แล้วครับบอ
แม่เจ๊เนี่ย แล้วพ่อไปไหนอะพ่อไอ้ตัวเนี้ย
พอไปงานก่อนแล้วค่ะไปเซตระบบเสียงค่ะ
ไปแล้วเหรอ เอาถุงอยู่บนรถนะนนท์
อะไรครับ
ถุงไอ้นั่นอยู่บนรถนะ อยู่ตรงเท้าหลวงพ่อนั่งเมื่อกี้เอาออกไป พยายการก็โทรมา
ข้าวเหรอครับ
เออ
อะไรนะ พระเอก
นี่
เมื่อกี้อลิสมากระซิบด้วยแหละ
ว่า
นั่นน่ะสิ ว่าอะไร
เออ
อันนี้เรา
เอา
นางชอบกระซิบนะ
ใส่กระเป๋าไว้ แล้วจะได้เงินเพิ่มอีกหลายหมื่นล้าน
ว้าว
นี่ครูฝึกให้
เขาเรียกยันพระ ยันพระฉิมพลี
ปู่เป็นเจ้าของ
เอาทองไหมแจก
จ้าจ้า
เอาทองป่ะ
เอา
มันไม่ปฏิเสธเลยเอาแจกทอง นู่นไปแปะหน้าผากนี่
แจกทอง
นั่นแหละทองอ่ะ
มีอะไรอีกคะ
มี
มีอะไรอีกคะ
จะไปแล้วเหรอ ฮะเอาไปก็ไปดิงั้นมาตัวน้อย ไปกับปู่ป่ะ ไปไหม
ไปไหม ไหม
เนี่ยเขาจะไปงานแล้วเนี่ย ไปฉีกแบ่งกันคนละครึ่งตัวเล็กมาจากไหน
สายพินสายพินก็มาหาปู่เหรอ
นะ ระวังน้องนั่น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  เดี๋ยวมันแปะ
ไอพินมา
หน้าผาก
เป็นยังไงจ๊ะ น้องยังเด็กอยู่
น้องแค่
นั่นเด็ก
ไม่เอาไม่เอา แล้วสายพินชอบเด็กด้วย
สายพิน
ไอ้ระวังมันจะงับระวังมันจะงับ
น้องยังเด็ก
อย่าทำว่าฉันชัดเจน
อย่าทำนะลูกเนาะอย่าทำหนู
อันนี้มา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 
อลิสเก่งมาก
ไม่ วันนี้บอสมาไหมบอสโจมาไหม
ค่ะ
เขาบอก
หยุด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 
วันนั้นคุยในรถ บอกหลวงพ่อว่าวันที่21 ธันวาว่างั้นหลวงพ่อจะมาทำสัญญาด้วยมัน ไปหนีเร็วๆหนีระวังมันงับเด็ก
อย่าทำน้องสายพิน บอกว่าอย่าท
ฮะ
น้องตัวเล็กน้องเล่นกับสายพินไม่ได้
เฮ้ยมันจักกะจี้มาดู
สายพิน
ำมาพันเดี๋ยวมันประกาศดอกตัวมันหยอก
มันเคยเล่น
ฮะ วาง เอาเขาจะขายที่ว่าไงอ่ะ เอา เอาจับให้แม่นะ
แม่ขายที่ได้
เราอยากขายที่ได้ ไปโน้นนะแกไป จะไปงานก็ไปลุก
โอเคครับ
เฟิร์นล่ะ
เนี่ยกำลัง
ไปหายายเฟิร์นดีกว่าไป
เขาก็อยากขายที่ได้อยู่เดะ
ยาได้ยาเขายังอ่ะได้ยัง
เราอยากขายที่ใดอยู่เดะ
แต่เราบ่มีที่
เรามีอยู่แต่ว่าที่เรามันขายบ่ได้ เรามีอยู่แต่ที่เรามันขายบ่ได้
เราก็อยากขายที่อยู่เดะแต่เราบ่มีที่
แม่บีเรามีที่อยู่แต่ว่าที่เรามันขายบ่ได้
เป็นยังจ้ะ
มันเป็นของแม่
เดี๋ยวเขาต้องไปขอจากแม่ให้แม่โอนให้ก่อน
<laughs>
มีที่อยู่แต่ขายบ่ได้สัตว์เดียว
มันเป็นของแม่ <laughs>
บอกโอ้มันต้องเป็นสิทธิ์ของเธอก่อน มันต้องเป็นชื่อเธอก่อน
โอเคค่ะ
พอมีกันคือกัน
<laughs> โอเคครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
อี แว่นหลวงปู่ล่ะ